SanMinifarm สวัสดีครับ ได้เวลากลับแล้วครับ ทีมข้ามน้ำมาแล้วครับ เอา ไปสองบ่ คือน้อยแท้ น้อยคือบ่เอิ้น สิได้ไปนำ ไปวังเที่ยงนี่ บ่ย้านบ่ ไปสองคน <laughs> หมู่ไปแล้วครับ SanMinifarm ขึ้นมาบ่ <coughs> ไป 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 เอาเร็ว เอา ลุยป่าครับ ไป เฮ้ย เฮ้ย ไป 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 เฮ้ย เร็ว เร็ว เฮ้ย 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 พ้อหญ้าบ่ทันได้กลับครับ ไปเร็ว หายากครับช่วงนี้หญ้านี่ เอ้ย เป็นอีหยังสิ ฝนมาตกแล้วก็เป็นเรื่องครับ แห้งครับ แห้งเหี่ยว บ่มีให้กินครับนะ บาดนี้มาพ้อ เอาได้ก็กินแล้วครับ บาดนี้ จั่งซี้ก็กินครับนะ ปานหน้าแล้งครับ หน้าฝนก็ได้ หมู่มาบ่ไปเลยครับนะ ว่ามาเลี้ยงถ่าหมู่อยู่นี่ หมู่มาจะไปนำหมู่ครับนะ ทีมข้ามน้ำ มาสองคอกครับ เมื่อกี้ เป็นแม่ก้อมครับ ของคอกพ่อตี้ครับเนาะ ให้หูมาเลี้ยงครับนะ ไป ไป เอ้ย พันหมู่เบิ่น มาเร็ว เฮ้ย เฮ้ย ไป ไป เออ ส่วน SanMinifarm เนาะ มาคอกเดียวครับ ทุกมื้อนี้เป็นอีหยังที่น่าปัง มันไปเลี้ยงทีเดียวครับ ที่เหลือครับนะ เฮ้ย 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 นั่น นั่น เฮ้ย เฮ้ย มันมีหยังเลยเขา แต่ว่าห้นไปหา เฮ้ย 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 ไปดู เฮ้ย ไป ไปเลย ไปเลย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย มา เอามา กะโหลกนั่นก็น่าจะเป็น ท้ายน่าจะเป็นบุญโฮม มาเร็ว เฮ้ย เสืออยู่บัด เสืออยู่บัด ช้า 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 <coughs> น่าจะรถแล้วครับ <coughs> โอ้ย แสบคอครับ บ่สำบายครับ อากาศร้อนได้จั่งใดบัดนี้ เฮ้ย เฮ้ย จะแวะลงด้านหน้าครับ บ่ได้ครับ เฮ้ย เห็นแวบๆ อยู่ โอ้ ควายตัวครับนี่ โอ้โห งัวอยู่ครับนะ ยังเห็นท้ายอยู่ครับ เห็นท้ายอยู่ แสดงว่า <coughs> ไม่มีปัญหาครับนะ ยังแนมเห็นอยู่ เฮาแนมเห็น แต่ว่างัวอาจจะได้กลิ่นมั้งครับเนาะ สายตาเพิ่นอาจจะแนมไกลขนาดนั้นอาจจะบ่เห็นครับ อาจจะมีกลิ่นครับ เอา ไปทางทั่วทีปทั่วแดนรถก็ได้ เอ้ย เอ้ย ไปเถอะ ไปเถอะ เร็ว ช้าครับนะ มักกินอยู่ครับ กินดีอยู่ครับนะ กินดีอยู่บุญโฮม แต่ช้าครับเนาะ ช้าครับ ข้อเสียคือบ่ทันฝูงอะครับ แต่มีเขามีของอะ ปัญหานั่นแหละครับ เช่นเคยคือลอยลงครับ ช้าแต่ก็ลอยลงครับ สัตว์นี่ก็มีหยังเขียวๆ มีบ่อนใดสิได้กิน กินแล้วครับ ปกติครับนะ แต่ว่าเฮาคนเลี้ยงที่ลำบากครับ <laughs> กินปุ๊บก็ได้เสียเงินละครับ ส่วนมาก <coughs> ไป ห่างหมู่โพด เร็วๆ อี หายสนแล้วบัดนี้ เร็วๆ เนี่ย โอ้ย ช้านะครับ ช้าแท้ โดนตีดุกว่าหมู่ครับ นะ ไปเฮ็ดจั่งใดครับ มา บ่ตีก็บ่ได้อีกครับ ช้า บ่ตีก็เสยครับ มึนครับ มึนอยู่ครับ ถือว่ามึน ลูกแม่นวลเนี่ยมึนทุกตัวครับ เจ้ย เจ้ยนี่บ่มีโอกาสได้ตีครับ เจ้ยแล่นหนีตลอด ตียากครับ <laughs> บุญโฮมนี่กับคูณบ้านนี่บ่ค่อยหลบครับ ดื้อมึนครับ ผิดก็บ่งึดครับ ตีก็ตีลงไปครับนะ ตีก็กินคือเก่า ดื้อคือเก่าครับนะ เป็นนิสัยของเพิ่นครับนะ หลุดกิน ซอกกิน ไป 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 ใส่ลูกใหม่แล้วครับนะ ยืนยาว ดังดีครับนะ แต่ว่าน่าจะหนวกหูชาวบ้านนำ <laughs> ยามมื้อคืนนี่ดัง โอ้ ดังซุมื้อครับ โปเลงโปเลงโปเลงอยู่หมดคืนครับนะ จักสิว่าจั่งใดครับ คันบ่ใส่กะ ใส่กะเข้าป่าหาบ่เห็นครับ ถ้าใส่ก็ดีครับนะ ยามค่ำยามคืนได้ยินเสียงก็ดีไปอย่างครับ ดีคนละแบบนะครับ แต่ว่าก็จะมีสร้างเสียงรบกวนเพื่อนบ้านแหน่ เล็กน้อยถึงปานกลาง <laughs> ก็อยู่ท่งสุดแล้วล่ะครับนะ เพราะว่าด้านหน้านี่ติดถนนดำ ด้านหลังนี่ ด้านหน้ามันเป็นทางหลวงครับนะ ด้านหลังนี่ว่ามันทุ่งนาเลยครับ ติดนาเลย ถือว่าเหมาะครับนะ สำหรับ SanMinifarm เนี่ย พื้นที่นี่เหมาะ พื้นที่นี่เหมาะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็เหมาะอยู่ครับ เพราะว่ามีน้ำครับ มีหนองน้ำหลายบ่อนครับ มีอุดมสมบูรณ์ครับนะ ในเรื่องน้ำครับนะ น้ำมูลนะ น้ำเตยก็มีครับ น้ำหนองใหญ่ หนองทางของตำบลท่าหาดยาวเนาะ ของโพนทรายก็มีครับนะ หนองใหญ่ทุ่งทำเล ทำเลทุ่งนะ แต่บ่เลี้ยงทางปล่อยไร่ทุ่ง กะบ่อสระเพิ่น บ่อปลา บ่อสระสร้างในนา แต่คันบ่ได้เพิ่นให้ลงก็ลงครับ บ่ได้บ่ให้ลงก็เพิ่นก็ล้อมไว้ครับนะ ถ้าเกิดว่าเพิ่นจำกัดหมดก็จะมีบ่อใหญ่ครับนะ บ่อใหญ่ก็คือทำเลทุ่ง ทุ่งภาวนา ทุ่งกุลานะครับ ก็มีครับนะ ที่ไปเลี้ยงปล่อยตอนปล่อยไร่ทุ่งก็แต่อาศัยน้ำได้คือกันครับนะ แล้วก็มีคลองครับ คลองห้วยซันนะ ต่อจากมูลไป ถือว่าไปทางนั้นบ่ได้ก็กลับมาเลี้ยงทางนี้ครับ ทางที่มาเลี้ยงจังทุกวันนี้ ป่าทำมูลครับนะ ก็มามูลมาเตยครับ ลำน้ำเตยคงเกษมได้คือกัน ทันหมู่บ่ หมู่ไปฮอดไสแล้ว ตัวเองทันได้กินน้ำอีกครับ น้ำก็ยังไม่ได้กินกันเลยครับ กินแน่แล้วครับ ในนาเพิ่นแปลกครับ อยู่บนในโซนนาปังนะ กุตกาที่เป็นนาปัง SanMinifarm ที่ไปเลี้ยงประจำ เป็นคอกเลี้ยงประจำ มีน้ำตลอดครับ ส่วนมากเป็นจั่งใดเพิ่นบ่ค่อย บางตัวนะครับ บ่ค่อยลงกินครับ เหยียบก็บ่กินครับ ย่างเหยียบน้ำในนาก็บ่ค่อยกินครับ เอาใจยากอยู่ครับนะ อย่างเช่น คูณบ้านนี่ก็อยากกินน้ำประปาไหมครับ กลับไปกินน้ำประปาอยู่บ้าน น้ำคนละลิตรพุ่นแล้วเพิ่น ให้ท่านหมู่ซะ โอ้ พอเตะแล้วก็แม่กอบไปฮอดซะ เอ๊ะ รถปั่นอยู่ไกลๆ มันรถโค้ง โอ้ ครับ มุมพุ้นล่ะครับ พุ้น ไกลๆ มันครับ ขอบพุ้นล่ะครับ กินน้ำเร็ว กินน้ำเร็ว น้ำ กินน้ำ น้ำเร็ว กินน้ำเร็ว น้ำเพิ่ม น้ำ น้ำ เฮ้ย กินบ่น้ำมัน น้ำเร็ว น้ำเร็ว อ๋อ บ่กินครับ พอน้ำหมู่ ตอนแรกจะกินอยู่ครับนะ พอดีไปนำหมู่ บ่กินก็แล้วแต่แล้วครับ กินก็บ่ได้สะออนแล้วครับเนี่ย พุ้น ของผู้ใดครับ ไกลๆ โอ้ พ่อเดชครับ กลับแล้ว มันจะ 5 โมงแล้วครับนะ เผลอๆ 5 โมงครับนะ ตอนไล่ขึ้นมานี่ 4 โมง 30 40 แล้ว เวลาค่ำแล้ว แต่แดดยังเปรี้ยงอยู่ครับนะ พอ 6 โมงมาเนี่ย เอาปากลิ้นบ่พันกัน 6 โมงมาเนี่ยไปแล้วครับ ตะเว็นลงปุ๊บปั๊บ มืดทันทีครับ ว่าแต่ค่ำมาแล้วมืดโลดครับ แปลกบ่ครับ <laughs> แต่ค่ำมาแล้วมืดเลยครับ เอาครับ เอาครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกันส่ำนี้แล้วครับนะ ทางขรุขระจักหน่อย พอหอมปากหอมคอทักทายกันครับนะ อยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คน ร่ำๆ รวยๆ ครับนะ ปลอดภัยจากโรคกันทุกผู้ทุกคน ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ